ติด fraud list ร้ายแรงกว่าแบ็คลิสต์บูโรร้ายแรงกว่าการล้มละลายนะครับ fraud list คืออะไรคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับนนท์นะครับอยู่ในช่องชาวเปรูพาดูรถนะครับผมวันนี้ผมมีสาระดีๆมานำเสนอให้ฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการติด fraud list นะครับการติด fraud list นะครับคือการปลอมแปลงเอกสารนะครับมันร้ายแรงกว่าการติดแบ็คลิสต์การติดบูโรนะครับร้ายแรงกว่าการล้มละลายนะครับ fraud list คืออะไรครับ fraud list คือการปลอมแปลงเอกสาร เช่น การปลอมแปลงเอกสารใบรับรองเงินเดือนนะครับการปลอมแปลงเอกสารสลิปเงินเดือนปลอมสัญญาจ้างนะครับรวมไปถึงหนังสือรับรองการทำงานนะครับแบบนี้ก็เรียก fraud list นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ fraud list คือการปลอมแปลง statement นะครับบางคนจะก็กู้ขอสินเชื่อนะครับก็ไปปลอมแปลง statement นะครับให้ดูเยอะว่าตัวเองมีรายได้สูงนะครับแบบนี้ก็ถือว่า fraud list นะครับหากมีการตรวจสอบพบนะครับว่าเราปลอมแปลงเอกสารนะครับจะถูกส่งชื่อนะครับไปทุกธนาคารในประเทศไทยนะครับ ในการขอสินเชื่อต่างๆจะไม่สามารถทำได้ตลอดชีวิตเลยนะครับไม่ว่าจะขอซื้อรถกู้ซื้อบ้านนะครับทำไม่ได้เลยนะครับคุณจะติด fraud list ไปตลอดชีวิตเลยนะครับซื้อเงินสดได้อย่างเดียวนะครับติดบูโรจ่ายเงินไปก็จบก็สามารถกู้ใหม่ได้นะครับล้มละลายก็ยังมีวันหายก็ยังมีวันออกได้นะครับแต่ถ้าติด fraud list นะครับชื่อของคุณติดไปตลอดชีวิตครับร้ายแรงกว่านั้นนะครับอาจจะถูกดำเนินคดีฐานฉ้อโกงนะครับผมหรือว่าปลอมแปลงเอกสารได้ด้วยนะครับเป็นคดีอาญายอมความไม่ได้นะครับติดคุกด้วยนะครับเมื่อประมาณปี 64 นะครับผม มีคนปลอมแปลงเอกสารนะครับเป็นลูกจ้างอู่สีปลอมแปลงเอกสารว่าตัวเองเนี่ยคือเจ้าของอู่สีนะครับไม่ว่าจะเป็นใบจดทะเบียนพาณิชย์นะครับปลอมแปลง statement นะครับเพื่อไปยื่นกู้ขอแบงค์ ได้เงินมาจำนวน5ล้านบาทนะครับแบงก์ก็อนุมัติ5ล้านบาทเขาได้รับเงินไปแล้วเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นมีการส่งล่าช้าแล้วก็ขาดส่งไปเลยแบงก์ได้ตรวจสอบประวัติย้อนหลังนะครับดูเอกสารย้อนหลังคือเอกสารนั้นคือปลอมหมดเลยนะครับเนี่ยคือเข้าข่าย fraud list นะครับเสร็จแล้วชื่อของเขาก็ถูกส่งไปทุกธนาคารในประเทศไทยนะครับเขาจะไม่สามารถขอสินเชื่อทุกแบงก์ในประเทศไทยได้เลยนะครับผมเพื่อนๆที่กำลังกู้ขอสินเชื่ออยู่นะครับผมฟังคลิปนี้ดีๆแล้วก็ตัดสินใจนะครับอย่าทำการปลอมแปลงเอกสารเลยนะครับเรากู้ได้แค่ไหนความสามารถเราแค่ไหนก็คือแค่นั้นนะครับส่งเอาเท่าที่ไหวนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์ติดบูโรนะครับอย่าไปท้อนะครับมีวันหนึ่งที่เราลุกขึ้นมาได้นะครับเอาไปใช้หนี้เขาซะใช้หนี้แบงค์ให้จบนะครับมีสถาบันหลายๆสถาบันนะครับที่ปิดไปแล้วก็สามารถออกรถได้นะครับหากท่านเป็นหนึ่งในนั้นที่ติดแบ็คลิสต์แล้วปิดแล้วอยากออกรถนะครับติดต่อผมโดยตรงก็ได้นะครับ 0837505532 ครับนนท์นะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกคำปรึกษาทุกปัญหาของการออกรถครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทาง LINE แอดตลอด 24 ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ LINE แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วย L Home Car มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ